สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ทนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับนะว่าทีมไหนนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่จะได้เข้ารอบแล้วก็ OVR ทีมไหนที่จะขยับขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแล้วกันนะครับนะสำหรับคนที่ไม่รู้อาจหลายคนอาจจะรู้แล้วก็อาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมนะก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรง Max K หรือจะเป็นแพ็คต่างๆพาร์ทต่างๆนะครับผมนะร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะก็ได้มีการแข่งขันนะครับในส่วนของเลกที่2นะครับนะ ในส่วนของเลกที่2นะครับที่มีเตะนะครับเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอตเลติโกมาดริดแล้วครับแล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับผมนะ ก็เป็นฝ่ายดอร์ทมุนด์นะครับที่สามารถนะครับเข้าไปรอนะครับในส่วนของรอบรองชนะเลิศได้นะครับผมนะก็ แอตมาดริดนะครับแพ้ไป เลกที่2นะครับแพ้ไป4-2นะครับก็ทำให้นะครับ นักเตะของ ดอร์ทมุนด์นะครับ OVR จะขยับขึ้นนะครับนะน่าจะขยับขึ้น1 OVR เท่านั้นนะครับ1 OVR เนาะก็ เงื่อนไขของเขานะครับคือบวก1 OVR เมื่อสโมสรไม่เสียประตู1นัดภายในช่วงเวลาแข่งปกติก็คือ90นาทีถ้าเกิดว่าเขาไม่เสียประตูนะครับ OVR เขาจะขยับนะแต่ว่าเขาเสียประตูนะครับนะ แล้วก็นะครับหรือสโมสรนะครับทำประตูรวมกันเกิน3ลูกจะขยับสูงสุดคือ2 OVR อ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่OVR ของเขานะครับจะขยับไป OVR 92 เลยนะครับนะเพราะว่าเขาทำประตูเกิน3ลูกนะครับนะประตูรวมเกิน3ลูกนะครับคือขยับไปแน่นอนคือ2 OVR นะครับ2 OVR นะครับนักเตะของดอร์ทมุนด์นะครับใครที่มีตัวฟรีหรือจะเป็นนักเตะที่อยู่ในตลาดซื้อขายนะครับของดอร์ทมุนด์ตรงนี้นะครับจะขยับ OVR ขึ้นไปทั้งหมด2 OVR เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับนะทีมแรกที่เข้าไปรอบรองชนะเลิศก็คือดอร์ทมุนด์นะครับผมนะ ต่อไปนะครับบาร์เซโลนากับเปเชนะครับก็เป็นฝ่ายเปเชนะครับที่สามารถพลิกนรกนะครับกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เก็บนักเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนะ ก็ดูแล้วนะครับ OVR ของเขาก็น่าจะขยับไปทั้งหมด ประตูรวมกัน 5 ลูกขึ้นไป เขาบอกว่าประตูรวมกัน 5 ลูกขึ้นไป1 OVR เมื่อนักเตะทำประตูหรือแอสซิสต์รวมกันอย่างน้อย 2 ลูกรอบนี้นะครับนะ อันนี้มันเป็นรอบที่แล้วนะครับ แต่ว่ารอบที่2อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เป็นไปได้เหมือนกันครับที่ OVR ของเขานะครับจะขยับขึ้นไป 2 OVR นะครับนะสำหรับนักเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับนะ OVR ขยับแน่นอนสำหรับคนที่เก็บนักเตะไว้นะครับ ส่วนในส่วนของลาฟินยานะครับคือรอบที่แล้วนะครับเขาเป็นคนยิงแล้วก็เป็นคนทำประตูเนาะ OVR ของเขานะครับก็เลยขยับขึ้นมา 1 OVR นะครับนะแต่รอบนี้นะครับ OVR ไม่ขยับแล้วนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับนะ สำหรับนักเตะที่ผ่านเข้ารอบนะครับก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมนะ แล้วก็นะครับสำหรับค่ำคืนต่อไปนี้นะครับก็คือในส่วนของแมนซิตี้พบกับเรอัลมาดริดนะครับนะเอาเป็นว่านะครับทุกคนลองทายผลสกอร์มากันแล้วกันนะครับว่าค่ำคืนนี้นะครับนะสองคู่นี้นะครับนะสองทีมนี้ใครจะทำประตูใครจะสามารถเข้าไปรอบรองชนะเลิศได้นะครับนะ แมนซิตี้พบเรอัลมาดริดแล้วก็เป็นในส่วนของ บาเยิร์นมิวนิกพบกับอาร์เซนอลนะครับผมนะ ก็ทายผลสกอร์มากันแล้วกันนะครับนะเอาเป็นว่าทายเล่นๆหัวๆนะครับนะว่าทีมไหนจะเข้ารอบนะครับนะแต่ที่ผมเลือกนะครับผมเลือกเป็นนักเตะอาร์เซนอลอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่ง RW LW นะครับขออภัยเป็นตำแหน่ง LW นะครับมันก็มีโอกาสที่แบบว่าเราสามารถตีบวกแล้วก็ขายได้อยู่ดีนะครับนะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบใครจะเพิ่ม OVR นะครับนะแล้วก็ในส่วนของ แมนซิตี้พบกับเรอัลมาดริดนะครับผมก็เลยเลือกในส่วนของคามาวิงกานะครับผมนะก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถOVR ขยับขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับนะหรือจะเป็นแมนซิตี้ผ่านเข้ารอบนะครับ OVR ขยับขึ้นอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยครับส่วนตัวผมก็ชอบเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่าคู่นี้นะครับน่าดูมากๆเลยนะครับนะสำหรับคู่นี้นะ ก็เอาเป็นว่านะครับไปลุ้นนะครับแล้วก็ลองทายผลสกอร์มานะครับว่าแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกพบอาร์เซนอลนะครับคู่ไหนจะจบสกอร์กันที่เท่าไหร่นะครับลองทายผลกันมาดูนะครับผมนะอ่ะ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของเรื่องนักเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างนะครับผมนะ ก็เมื่อคืนก็ถือว่า เนี่ยโอบักนะครับเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหดราม่ามหาดราม่ามากเลยนะครับนะเพราะว่ามันจะมีช่วงจังหวะ2ช่วงนะครับที่ แอตมาดริดนะครับนะสามารถทำประตูตีเสมอได้2-2นะครับทำให้ตลาดกลับมาแดงนะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นโดนอีท่าไหนนะครับดอร์ทมุนด์นะครับสามารถยิงได้อีก2ลูกนะครับทำให้พลิกกลับมาชนะอีกนะครับ4-2นะครับก็ทำให้ดอร์ทมุนด์ผ่านเข้ารอบนะครับสำหรับโอบักนะครับผมนะถ้าราคาต่ำสุดราคาประมาณสัก 38M เนี่ยราคามันต่ำสุดนะประมาณเนี้ย ตลาดกลับมาแดงแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวต่างประเทศก็ช่วยกันดึงนะครับทำให้ราคามันอัพขึ้นสำหรับคนที่ขายไม่ทันนะครับสำหรับคนที่ขายไม่ทันก็เก็บไว้ในทีมก่อนนะครับพวกนักเตะของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของนักเตะบาร์เซโลนานะครับผมนะเนี่ย เจ้าคานเซโลนะครับผม ราคาตอนนี้คือรอให้ราคามันลงก่อนนะครับนะแล้วก็สำหรับคนที่จะเก็งกำไรอีกทีหนึ่งนะผมแนะนำว่าให้เก็บนะครับผมสำหรับคนที่อยากเก็งกำไรนะครับนะ สำหรับบาร์เซโลนานะครับนักเตะบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ คือเท่าที่ดูแล้วนะครับก็มีแค่2ตัวนี่ครับโอบักกับเจ้าคันเซโลเท่านั้นแหละนะที่จะสามารถทำกำไรได้นะครับนะส่วนนักเตะอื่นๆที่ OVR น้อยๆอ่ะคือคนก็ไม่ค่อยมองไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับประมาณนี้นะสำหรับเรื่องนักเตะแล้วก็ ยังมีบางคนนะครับยังหลงอยู่นะครับสำหรับนักเตะ UCL นะครับผมนักเตะ UCL ณตอนนี้ มันขึ้นแต่นักเตะที่ล่าสุดเนาะไม่รวมถึงนักเตะชุดเก่านะครับไม่รวมถึงนักเตะชุดเก่าอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็นักเตะชุดนี้นะครับคือจะสามารถขยับ OVR ขึ้นนะครับสามารถขยับ OVR ขึ้นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนะเปเชหรือจะเป็นในส่วนของดอร์ทมุนด์นะครับนะก็เป็น2ทีมนี้ก่อนนะครับที่ OVR จะขยับขึ้นแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะไปดูทีมให้อีกกันแล้วกันนะครับผมนะก็จัดให้ทั้งหมด5คิวด้วยกันนะผมก็จะพยายามดูทีมให้ตลอดนะครับนะสำหรับท้ายคลิปเพราะว่าคิวดูทีมนะครับเยอะเหลือเกินนะครับนะแล้วก็นะครับผมอยากจะสอบถามทุกๆคนนะครับว่าอยากจะให้ผมเปิดเพจหรือเปล่านะครับถ้าเปิดเพจเนี่ยคือโอกาสที่ทุกคนจะได้ดูทีมไวขึ้นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมจะได้ตอบง่ายๆนะ จะได้ไม่ต้องมาทำคลิป ดูทีมแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีคนอาจจะเบื่อนะครับคนอาจจะเบื่อนะใครที่อยากให้ผมทำเพจนะครับก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมากันแล้วกันนะครับนะว่าอยากให้ผมเปิดเพจนะเพราะว่าเคยเปิดแล้วนะครับผมเคยเปิดแล้วนะผมก็ปิดไปแล้วนะครับผมนะก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าคนติดตามน้อยนะครับผมนะก็โอเคครับก็เดี๋ยวไปจัดให้ทั้งหมด5คิวกันนะครับสำหรับคนที่อยากดูทีมนะครับผมนะ คิวแรกนะครับผมนะก็รายละเอียดแจ้งมาว่า OVR 100 นะครับฝากเช็คนะครับเขาฝากเช็คมาอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะเท่าที่ดูแล้วนะครับก็ Head to Head เขาไม่เล่นนะครับน่าจะเป็นสาย Manager เลยนะครับสาย Manager เนาะก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห ทีมโคตรตึงเลยนะครับนะไม่ต้องเปลี่ยนเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะก็ถ้าเกิดว่าจะอยากจะให้อัพนะก็คงเป็นในส่วนของรุดกุลิตเนี่ยไปใช้ตัวท็อปเลยนะครับนะไปใช้ตัวท็อปนะ แล้วก็ โรนัลโด R9 ก็ยังใช้ได้นะครับก็ยังใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเปลี่ยนก็อยากให้ไปใช้ตัวท็อปเหมือนกันนะครับไปใช้ตัวท็อปเนาะแต่ตอนนี้ก็สามารถใช้ไปก่อนได้เลยนะครับนะลูกุลิตก็ train ให้เต็มนะครับแนะนำว่า train ให้เต็มนะครับสำหรับนักเตะที่อยู่เม็ดแดงหรือเม็ดส้มนะครับผมแนะนำว่า train ให้เต็มนะครับผมนะอ่ะโอเคก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับใช้ได้นะครับนะ สำหรับทีมนี้สวยเลยนะครับนะ โอกาสข้างหน้าที่จะเปลี่ยนก็คงเป็นในส่วนของรุดกุลิตแล้วก็เป็นโรนัลโด R9 นะครับผมนะสำหรับทีมนี้นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่คิวที่2กันเลยนะครับผม คิวที่2นะครับไม่ได้แจ้งรายละเอียดมานะครับ ไม่บอก OVR ด้วยเนาะโอ้โหใส่ตัวสำรองแน่นอนเลยเนี่ย โอ้โหใส่เป็นตัวสำรองแล้วก็เม็ดส้มทั้งทีมด้วยนะครับนะ โอเคขออนุญาตข้ามไปกันแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทีมนักเตะตัวจริงเนาะขออนุญาตข้ามไปกันแล้วกันนะครับไปต่อที่คิวที่3กันเลยนะครับผมนะ ทีมต่อไปนะครับแจ้งรายละเอียดมาว่า OVR 100นะครับผมนะ OVR 100เนาะก็ น่าจะเป็นทีมนี้แหละมีอยู่ทีมเดียวอ่ะโอ้โห Head to Head ก็ไม่เล่นเลยนะครับน่าจะเป็นสาย manager หรือเปล่านะครับดวลตัวก็ไม่เล่นนะครับผมนะ ถ้าจะให้ผม แนะนำนะครับถ้าเกิดว่ามีงบเนาะ ก็คงเป็นลุดกุลิตนะครับไปใช้ตัวท็อปกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็กองหลังนะครับผมได้ตัวฟรีมาเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้โอเคเหมือนกันนะครับค่าพลังโอเคนะครับนะ สภาพร่างกายดีการตั้งรับดีนะครับนะถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแต่ว่าการคุมตำแหน่งนะครับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ผม คือค่าพลังการคุมตำแหน่งนะครับอาจจะมีผลนะครับกับการคุมตำแหน่งเนาะอาจจะหลุดตำแหน่งนะครับนะผมนี่แหละปัญหานะครับอาจจะหลุดตำแหน่งนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ OVR มันสูงอยู่แล้วนะครับสามารถใช้ได้นะครับเก่งนะครับเก่งแน่นอนก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีงบก็รุดกุลิตตัวท็อปเลยจบๆนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คิวต่อไปกันเลยนะครับผมคิวต่อไปนะครับคิวที่4นะครับรายละเอียดแจ้งมาว่านะครับ OVR 93 นะครับแต่ว่านะตอนนี้น่าจะ OVR 94 แล้วนะครับนะน้องอยากจะเสริมทีมนะครับมีงบทั้งหมด 20M นะครับมาดูว่าจะเสริมตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับงบ 20M นะครับนะของน้องนะครับผมเมสซี่เมสซี่ขายได้หรือเปล่าเนี่ยตัวฟรีนะครับได้เมสซี่ตัวฟรีมานะครับกองหน้าโอเคใช้ได้นะครับตอเรสนะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้นะครับนะแต่ก็ แนะนำนะครับไปเอาลาฟาเอลเลอานะครับนะไปใช้ลาฟาเอลเลอาดีกว่านะครับนะตอนนี้น้องใช้เป็นตัวฟรีอยู่นะครับนะสำหรับ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ลูก้าโมดิตถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะแล้วก็ไปหา C M อีกตัวหนึ่งนะครับ ขายฟิโฟเดนนะครับ ผมแนะนำว่าขายฟิโฟเดนนะครับ ไปหา CM อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปเอารุดกุลิตก็ได้นะครับ OVR 90 นะ ไปเอารุดกุลิต OVR 90 แล้วก็ กองหลังนะครับ พยายาม train นะครับ พยายาม train แล้วก็ตีบวกนะครับนะ สำหรับผู้รักษาประตู จริงๆนะครับ คือมันส่วนสูงมันเตี้ยเกินไปนะครับ ส่วนสูงมันเตี้ยเกินไป ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนดีกว่าเนาะสำหรับผู้รักษาประตูนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเล่นได้แล้วก็มันเซฟดีนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเล่นแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันเซฟนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะสำหรับผู้รักษาประตู ที่เหลือก็ ตีบวก train นะครับสำหรับกองหลังตัวอื่นนะครับผมนะ LB RB นะครับใช้ได้แล้วก็ตำแหน่ง CB นะครับใช้ได้นะครับ แล้วก็ไปหาตำแหน่ง CM นะครับนะไปหา CM ก่อนนะครับ ขายเป็นโฟเดนไปก่อนนะครับนะขายโฟเดนนะ ขายโฟเดนนะครับ แล้วก็ LW ผมแนะนำว่าไปเอาลาเฟลเลยเอานะครับ หรือจะเป็น ซอนฮึงมินก็ได้นะครับ OVR 93นะราคาไม่น่าจะแพงนะครับ ราคาไม่น่าจะแพงนะครับสำหรับทีมนี้นะครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับ LW CM แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับผมนะ3ตัวนะครับ3ตัวที่เหลือ train แล้วก็ฝึกให้เต็มนะครับผมนะตีบวกด้วยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับไปต่อที่คิวที่5กันเลยนะครับผมคิวที่5นะครับแจ้งมาว่า OVR 97 นะครับทีมลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะเป็นทีมนี้นะ มีอยู่ทีมเดียวนะครับ แผนที่ใช้ 43 Holding นะครับผม 43 Holding นะ ถ้าถามว่า ทีมมันโอเคไหมมันก็โอเคนะครับเนื่องจากด้วยนะครับตีบวกแล้วก็ train เยอะนะครับตีบวกแล้วก็ train เยอะเนาะ ก็ถ้าเกิดว่า อยากจะขยับ OVR นะครับอยากจะขยับ OVR ผมแนะนำว่า เปลี่ยนตัวไหนดีอะ เอาเป็นซาร่าก่อนกันแล้วกันนะครับซาร่าไปใช้ซาร่า TOTY 94 นะครับนะไปใช้ซาร่าร่างนั้นนะครับผมนะน่าจะจบกว่าร่างนี้นะครับนะ ร่างนี้ขายได้ประมาณกี่ M เนี่ย ประมาณสักไม่มีราคาประมาณสัก 30M นะครับผมแนะนำว่าไปใช้ซาร่าร่างนั้นเลยนะครับซาร่าร่างนั้นนะครับนะ อิลิคคันโตนานะครับก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เก่งเหมือนกันนะครับนะหลุยส์ดิอาร์ตก็ถือว่าโอเคนะครับหลุยส์ดิอาร์ตโอเคนะครับแล้วก็ CM วีล่านะครับวีล่า ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับวีล่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่า จะให้ดีกว่านี้นะครับลองเปลี่ยนไปเป็นบัลลักก็ได้นะครับบัลลักนะสำหรับวีล่านะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากเสริมก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ผมแนะนำว่า RW ไปใช้ Salah TOTY นะครับ OVR 94 นะครับผมนะที่เหลือก็ train นะครับแล้วก็ตีบวกนะครับขึ้นเม็ดแดงนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับสำหรับ 5Q ที่ผมจัดให้นะครับผมนะ ก็สำหรับคนที่อยากจะดูทีมแล้วก็คิวที่ยังค้างเหลืออยู่นะครับนะผมก็จะพยายามดูให้ทุกๆวันนะครับนะพยายามดูให้ทุกๆวันนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็จัดให้ตามคิวแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้านคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ